ก็วันนี้มางานของโอเมก้าค่ะ ใช่แล้ว
ค่ะ ก็มาในธีม
วันนี้มาในธีมแบบว่า glam glam หน่อยค่ะเป็นชุด
หันหลังหน่อยค่ะ
ไม่น่าจะเห็นนะคะเพราะว่า <laughs> ไม้สูงมาก
อยากให้ยกโต๊ะออก
ทำไมแซ่บป่านนี้คะทำไมแซ่บป่านนี้
มาให้เกียรติงานค่ะ ใช่
ค่ะก็ปังๆนาฬิกาก็
ใช่ค่ะ โชว์นาฬิกา
วันนี้คือจัดเต็มมากค่ะ
ใช่ค่ะ จริงๆ ทุกคนจัดเต็มหมดเลยค่ะ ใช่ แล้วก็วันนี้ก็จะมีศิลปินเกาหลีด้วย ใช่
ได้เจอยังคะสักที
ยังเลยค่ะ ยังไม่ได้เจอเลย
กรี๊ดไหมคะในใจแบบว่า
ค่ะ ก็คงเจอก็คงแบบ ตัวเล็ก
เตรียมคำทักทายมาเตรียม
อะไรนะ
คำทักทายมา
ต้องพูดอะไรนะคะ
อันเดียวเซโอ
안녕하세 요 เด
ได้ได้
ต้องโบกมือ
แต่วันนี้
bye bye ตามสไตล์
ก็เกาอยู่นะวันนี้มีความเกาอยู่นะ
ผมก็ได้เห็นไหม
แต่เต้ยไม่ได้แบบบรรยากาศงานแบบนี้นานยังคะแบบคนเยอะ
ถ้างานคนเยอะๆ แบบเท่านี้ก็อาจจะแบบไม่บ่อยอะค่ะ เพิ่งแบบอันนี้น่าจะเป็นครั้งที่สองค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็แบบซุ่มแบบถ่ายละครอยู่สองเรื่องไม่ค่อยมีเวลาแวะมาอะไรอย่างเงี้ย
แต่วันนี้ก็แบบเปรี้ยวแซ่บนะคะ
สวยเกิน
ใช่ค่ะเปรี้ยวแซ่บ
คือแบบว่าไม่ค่อยเห็นตรงนี้เนาะ
ไม่ค่อยได้เห็นลุคนี้
ก็แต่งอยู่บ้างนะ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยจำไม่ค่อยได้กันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แฟนไม่ว่าหรอ
เอาเต้ยมีแฟนแล้วเหรอ
ใช่
เนี่ยคือ
คนคุย
คนคุยเขา
เขาไม่ห่วงหรอกคราวที่แล้วบอกว่าเรียกแฟนก็ได้
ไม่ใช่ก็บอกว่าก็แล้วแต่อะไรเงี้ย
อ่ะงั้นก็เรียกแฟน
เอาจริง ๆ คือยังจริงๆอะอยากแบบเงียบๆก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าหมอดูเขาบอกให้เงียบไงใช่ไหมเสร็จแล้วทีนี้
ไม่เงียบเงียบไม่ได้
<laughs> ก็มีแบบโคนันทุกคนแบบสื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 บก็เลยอ้าวทำอะไรไม่ได้แล้ว
เต้ยไปดูหมอดูที่ไหนคะ
ได้กลับ
อยากรู้
เหรอคะ ก็มีหลากหลายสำนักค่ะเขาก็จะบอกว่าถ้ามีก็เงียบๆดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆพอมันถูกเปิดตัวแอบกลัวไหมว่าอ้าวมันไม่ตรงตามที่หมอดูบอก
ก็แอบแบบอุ๊ย แต่ก็ไม่เป็นไรเลยตามเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้มีกลับไปถามไหมว่าสมมติเขาบอกว่าเอ้ยให้เราให้เงียบแต่มันกลายเป็นโอ้
มันเป็นแบบนี้ไปแล้วค่ะหมอ
เดี๋ยว
ทำไงอะ
เดี๋ยวดูหนูงมงายอ่ะแต่ว่าหนูถามนะ
กี่เปอร์เซ็นต์อะกี่เปอร์เซ็นต์เชื่อหมอดู
หนูก็โทรไปว่า มันออกข่าวแล้วเป็นไรไหมคะเขาบอกเออไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่
ก็เลยเลือกที่ยังไม่ลงรูปอะไรใดๆ
ก็ยังไม่ลงดีกว่าค่ะ เพราะว่าจริงๆเอาจริงๆก็เพิ่งคุยมาแบบสักพักนึงอะไรเงี้ยก็อยากให้แบบแน่ใจก่อนคือจริง ๆ ความตั้งใจจริง ๆ แล้วก็คือแบบอยากคุยไปสักปีสองปีแล้วค่อยบอกด้วยซ้ำอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่ทันโคนัน
แต่หมอเขาไม่ได้มีแนะนำวิธีแก้หรืออะไรไหมแบบว่าบอกไปแล้วเสริม
เสริม ไว้หน่อย
ไม่ได้บอกค่ะเดี๋ยวต้องถามแล้ว
หนูเชื่อหมอดู 100%หนูเชื่อเท่าไหร่
ก็เชื่อประมาณนึงแต่ว่าที่เหลือเราก็ต้องดูตามความเป็นไปได้อะไรอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
ค่ะแล้ว
ประมาณอันนี้ 90%
นะ
ประมาณ 99.99 หลอกหลอกหลอก
ลอง
ค่ะ
อ่ะเราเชื่อขนาดนี้คือเราก็คือมั่นใจในตัวเขาว่าแบบในอนาคตก็อาจจะแบบ ออกการไกลด้วยกัน
ไม่รู้จริงๆค่ะเพราะว่ามันเหมือนกับเราก็ต้องทำความรู้จักไปเรื่อยๆมันก็มีแบบหลากหลายอย่างที่มันต้องแบบปรับหรือว่าอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะก็ต้องใช้เวลาดูไปเยอะๆ
แล้วเวลาไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยคนเห็นหรืออะไรอย่างเงี้ยเขา
ค่ะ
มีแบบเอ๊ะเอ๊ะหรือมาขอถ่ายรูป
ไม่ไม่ค่อยค่ะ
ไม่ค่อยไป
หรือว่า
เออจังหวะได้จังหวะได้จังหวะได้
<laughs> ไม่ค่อยค่ะเพราะว่าแบบอาจจะ คือเขาก็ตัวเล็กๆเหมือนเตยด้วยก็เดินเดินตอกแตกตอกแตกก็ไม่ค่อยได้มีใครแบบ
โฟกัส
ใช่ค่ะเลยมองเลยสายตาไป
จริงๆอยากพาไปแบบกินข้าวกับแก๊งเพื่อนแบบรวมกัน
เจอยังเจอยัง
ยังไม่ได้พาไปค่ะ
กล้าพาไปไหมอ่ะ
ยังไม่กล้า
เหมือนเพื่อนเพื่อนบอกว่าร
ทำไมอ่ะ
<laughs> เขิน
ออยู่นะรอแบบที่เราพร้อมพาไปเปิดตัวกับเพื่อน
ก็เดี๋ยวไว้พาไปค่ะ
แต่ทุกคนก็เคยเจอแล้วตอนในกองละคร
ใช่ค่ะแต่ตอนนั้นก็แบบยังแบบไม่ได้พูดอะไรเลยค่ะ
เดี๋ยวนะคือตอนที่อยู่ในกองละครคือเพื่อนๆก็ไม่รู้ว่าเป็นคนนี้
ไม่รู้ค่ะ
มารู้ตอนหลัง
ไม่มีใครรู้แต่ไม่ได้บอกใครเลยก็แบบเพราะว่า
แล้ว
เอาจริงๆก็คืออยากจะคุยไปเรื่อยๆให้แน่ใจก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเออไม่ได้คุยแล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ แต่ว่าไม่ทันแล้วค่ะพูดไปหมดแล้ว
แล้วเขา
ไอ้เราวันในกองวันนั้นในกองอ่ะเราจะต้องคีปคูลแบบยังไงไม่ให้เพื่อนจับได้
ทำตัวไม่รู้จักกัน
ก็ทำเป็นนิ่งๆ
<laughs>
ใช่เพื่อนก็แบบแซวแซวแซวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ใช่
แล้วเขาได้แบบแอบดูแลเราแบบห่างๆอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่มีค่ะวันนั้นไม่แทบจะไม่ได้คุยกันเลย
แต่คืออย่างนี้เต้ยแบบคนในกองอ่ะเผลอแอลไปแล้วบางคนอ่ะ
ค่ะ
มีคนไปแอล หนุ่มหนูแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอคะ
เขามาเล่าให้ฟังไหมคะแบบ
ไม่
มีแฟนที่หวาน
ไม่รู้ค่ะ
แต่แล้วเขาน่ารักไหมคะแฟนผมน่ารัก
<laughs>
น่ารักไหมน่ารักไหม
ก็น่ารักดีค่ะก็น่ารักดี
เขาหน้าเหมือนน้องหรือพี่เต้ยนะบางคนเขาอาจ
น้องชาย
มีคนบอกหน้าเหมือนน้องชายค่ะบางคนก็บอกหน้าเหมือนเตย
จะงง
เขาบอกว่าคนหน้าเหมือนกันมักจะเป็นเนื้อคู่นะ
เหรอ
งั้นพี่ย้อนกลับไปถามตอนที่เขา
เชื่อไหม เชื่อไหมแบบคนแบบเขาบอกว่าคนหน้าเหมือนกันมันจะเป็นเนื้อคู่
ค่ะ ไม่หรอกแต่ว่าสุดท้ายมันก็ต้องแบบใช้เวลาเรียนรู้กันมากกว่าค่ะไม่ได้เกี่ยวกับว่าเออเราหน้าเหมือนกันแล้วมันจะต้องอะไรอย่างนั้น
มีคนทักเยอะไหมวันนั้น
ก็มีเห็นในเน็ตอะไรเงี้ยค่ะใช่ใช่
วันนี้เขามาไหมคะ
ไม่ได้มาค่ะ
เขามาถ่ายรูปให้หนูหรือเปล่า
ใครขับรถมาส่งคะ
ไม่ได้มาค่ะแต่ว่าที่มาทุกครั้งคือพี่เซนต์มากับมิวทุกครั้งค่ะ
อ๋อ
คือเห็นทุกครั้งวันเนี้ย
เราอยากให้มาแบบนั้นไหม
เมาหรือเปล่า
เมาส์
ล่ะเราอยากให้แบบ
นางพี่เซนก็จะแบบว่า สมมติมิวยืนถ่ายรูปนางก็จะยืนแล้ววันนี้แอบเห็นนางก็ยิ้มเงี้ย มองภรรยาแล้วก็ยิ้มเงี้ย
แล้วเราอยากให้คนของเรามาดูแลเราแบบนี้ไหมคะ
อิจฉา
อยากมี
<laughs>
moment ไหมคือพอเรายืนเห็นภาพแบบนี้เราอยากมี moment
เราอยากขยี้ค่ะเพราะว่าหมอดูบอกว่าไม่ให้พูด
เอองั้นพี่ย้อนกลับไปถามว่า
กำกับภาพสวยก็ได้นะเขาน่าจะถ่ายภาพ
อื ค่ะ
อย่างพี่ย้อนกลับไปถามที่พอ
บอกว่าถ้าเงียบเงียบอ่ะอาจจะดีอะไรเงี้ยแต่พอมันเอิกกระเลิกเงี้ยมันมีผลต่อ ทำให้รู้สึกสะดุดหรือว่าแบบเอ๊ะ มีความเอ๊ะออก
ถ้าเอาจริงๆอ่ะด้วยความเอาจริงๆไม่เกี่ยวกับหมอดูด้วยค่ะแต่ว่าเกี่ยวกับตัวเองก็คืออยากคุยให้แน่ใจก่อนเพราะว่าเราทำงานตรงเนี้ยไม่อยากมีข่าวแบบคุยคุยเลิกคุยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆก็คือไม่ได้คุยกับใครเลย2 ปีแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบเออลองคุยพอมันมีข่าวมาก็แบบยังไม่ค่อยแบบอยากพูดเท่าไหร่แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ
อ่ะจริงๆเมื่อกี้ที่บอกว่าไม่กล้าพาไปเจอเพื่อนเพราะอะไรคะกลัวเพื่อนแซวหรือว่ากลัวเพื่อนถ่ายเห็นลงไอจี
ปล่อย เอาจริงๆยังไม่มีเวลาไม่มีจังหวะด้วยค่ะเพราะว่าเต้ยก็ถ่ายละครอยู่ด้วยสองเรื่องใช่
ได้เจอกันบ่อยไหมคะมีเวลาให้กันอยู่
อ๋อค่ะ
ก็มีบ้างค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็นั่นแหละถ่ายละคร7 วันใช่
ล่าสุดบ้านที่เขาใหญ่
บ้านที่เขาใหญ
อ่
่
ไปแอบสร้างไว้เมื่อไหร่
า ก็ไปแอบซื้อไว้ค่ะด้วยความบังเอิญอะไรเงี้ยแล้วก็ renovate นิดหน่อยค่ะ
ทำไม
ไปที่นั่นทำไมถึงไปซื้อที่นั่น
อะไรนะ ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะซื้อเขาใหญ่เลยเพราะว่าจริงๆเป็นคนชอบทะเลอยากได้บ้านแบบติดทะเลอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าบังเอิญว่าพูดไว้ว่าเอ้ยถ้าได้เท่านี้พูดเล่นๆอะไรเงี้ยถ้าได้เท่านี้ก็จะเอา ได้
ได้
พอได้
ก็เลยซื้อ
มูลค่าเท่าไหร่
ไม่บอกค่ะขอเก็บไว้เป็นความลับแต่ว่าไม่แพงค่ะ
แต่คือเรา
เป็นบ้านตากอากาศความตั้งใจ
ใช่ค่ะก็ตั้งใจว่าแบบเออจะทำไว้เราไปอยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าค่อนข้างที่จะเป็นมุมแบบเงียบๆสงบสงบอะไรเงี้ยค่ะข้างหลังก็เป็นแบบเหมือนป่าๆหน่อยอะไรเงี้ยก็ชอบแบบนั้น
แต่คือก็สั่ง renovate ใหม่
ค่ะใช่ใช่ค่ะเพราะว่าอันเก่ามากแล้วค่ะมีเหมือนเขาสร้างมาตั้งแต่แบบสมัยตอนที่เต้ยเพิ่งเกิดอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนกับว่าต้อง renovate ใหม่หมดเลย
เป็นสไตล์อะไร
เป็นสไตล์ไหนไม่แน่ใจค่ะ
เออ
เอาความชอบของเรา
ใช่ค่ะก็คือเอาที่เราแบบรู้สึกว่าเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วเรารู้สึกว่าเออมันสบายเราไปแล้วเราได้ relax อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใกล้เสร็จยัง
ไปว่าน่าจะต้นปีหน้าค่ะน่าจะได้แบบไปพักไปอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ